สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการพิสูจน์พระสมเด็จ เนื้อพระสมเด็จด้วยด้วยน้ำขมิ้นชันนะครับ วิธีนี้นะครับมีการแพร่หลายนะครับมีความนิยมในในการพิสูจน์นะครับอย่าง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 เพิ่มทวีคูณมากขึ้นนะครับคือผมมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการพิสูจน์ลักษณะแบบนี้มาบอกมาบอกเพื่อนๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้คิดกันนะครับ การพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นชันนะครับจริงๆแล้วปฏิกิริยาแบบนี้นะครับมันก็จริงอย่างที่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 ท่านผู้หนึ่งนะครับที่เป็นนักสะสมนะครับอย่างท่าน กำนันชูชาติมากสัมพันธ์นะครับที่ได้ใช้วิธีนี้มาก่อนนะครับ คือมันถูกต้องแล้วที่ที่ลักษณะของการกดด่างซึ่งมันจะเกิดวิธีนี้แต่ในมุมในมุมของนัก ที่นักเก๊พระนะครับที่ทำเอาออกมาขายพระเครื่อง ลักษณะการเลียนแบบนะครับการสร้างพระสมเด็จเก๊หรือว่าลอกเลียนแบบนี้คือมีมานานแล้วโดยการลอกเลียนแบบพิมพ์ทรงนะครับแต่ตอนนี้ความความคิดความคิดที่ว่าเพื่อนๆมีความเชื่อว่าการที่น้ำขมิ้นไม่เปลี่ยนสีมันคือของแท้คือมีที่ลักษณะของปูนขาวเปลือกหอยที่มีอายุมากก็คือน้ำขมิ้นที่หยดลงไปจะไม่เปลี่ยนสีอันนี้คือเพื่อนๆเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับมันสามารถทำได้นะครับในในความเป็นจริงของคนที่เก๊ ลอกเลียนแบบนะครับเขามีวิธีการแก้ด่างนะครับ คือลักษณะของที่เกิดขึ้นนี่เป็นปฏิกิริยาทางเคมีก็จริงนะครับคือกดด่างวิธีขังกดด่างคือขมิ้น ขมิ้นเป็นลักษณะของกรดนะครับส่วนปูนขาวเปลือกหอยเป็นด่างนะครับ คือเขาใช้วิธีแบบนี้นะครับ โดยวิธีการแก้ด่างโดยการใช้น้ำปูนขาวเปลือกหอยนะครับผสมกับเกลือนะครับ ก่อนที่จะทำก่อนที่จะสร้างพระสมเด็จนะครับณปัจจุบันนี้มันก็มีรุ่นที่ทำแบบนี้ขึ้นออกมานะครับคือพิสูจน์แล้วมันก็จะไม่มีปฏิกิริยาทางเคมีคือสีน้ำของขมิ้นไม่เปลี่ยนสีนะครับคือนี่คือผมจะขอบอกให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่าว่าการพิสูจน์ด้วยวิธีนี้มันไม่สามารถใช้ได้นะครับ คือเพราะมันมีกะเพราะมันมีของเก๊ออกมาแล้วก็ทำวิธีอย่างที่ผมบอกนะครับเขาแก้ด่างโดยการใส่เกลือนะครับ หรือว่าใส่น้ำส้มสายชูนะครับก่อนที่จะมาผสมเป็นมวลสารพระสมเด็จนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะ พิสูจน์ด้วยวิธีนี้นะครับมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนสีนะครับณปัจจุบันณปัจจุบันนี้มันออกมาผลิตออกมาแล้วนะครับ อออกมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันเขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับบล็อกพิมพ์ของพระสมเด็จที่เก๊นะครับเขามีเขามีบล็อกพิมพ์ของเขามาแล้วแค่แค่ทำไม่ให้น้ำขมิ้นมันเปลี่ยนสีเขาก็ใช้วิธีการแก้ด่างนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะขอบอกเพื่อนๆนะครับได้เข้าใจนะครับ ว่าปฏิกิริยาเคมีอย่างเงี้ยมันมันจริงมันมันมันมีปฏิกิริยาอย่างนี้จริงๆก็คือตั้งแต่สมัยโบราณที่ว่า พระสมเด็จ ได้ได้ใช้ได้ใช้ปูนขาวเปลือกหอยในการสร้างพระสมเด็จแต่มีท่านผู้หนึ่งนะครับที่เป็นนักสะสมก็ใช้วิธีนี้ในการในการพิสูจน์พระสมเด็จแต่ณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันนี้มันมีของเก๊ที่ทำออกมาแล้วทำให้น้ำขมิ้นไม่เปลี่ยนสีโดยวิธีการแก้ด่างอันนี้คือสรุปนะครับสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ามันมีของเก๊พระสมเด็จเก๊เลียนแบบทำออกมาแล้ว การพิสูจน์แบบนี้โดยใช้น้ำขมิ้นชันเนี่ยมันไม่เปลี่ยนสีเขาทำได้นะครับจริงๆมัน จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับแค่ก่อนจะนำ ปูนขาวเปลือกหอยนะครับมามาสร้างพระสมเด็จเลียนแบบนี้ก็แค่การแก้ด่างโดยใช้โดยใส่เกลือเข้าไปนะครับหรือไม่ก็น้ำส้มสายชูนะครับ อ่านี่คือมันเลยกลายเป็นเรื่องของ ของที่แบบว่าณปัจจุบันนี้มันไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการพิสูจน์ได้แล้วนะครับอันนี้คือคลิปนี้นะครับ นำมาฝากมาบอกเพื่อนๆนะครับ อ่ามันไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาบอกว่า ของเก๊ของเลียนแบบนะครับโดย เขาเขาได้ใช้วิธีการแก้ด่างโดยใส่เกลือนะครับอ่านี่เพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้นะครับแต่นี่บางท่านบางคนนะครับยังใช้วิธีการพิสูจน์พระสมเด็จด้วยวิธีนี้อยู่นะครับอันนี้คือผมขอยืนยันว่าวิธีนี้นะครับไม่สามารถใช้ได้ในการในการพิสูจน์พระสมเด็จแล้วนะครับเพราะมันมีของของทำเลียนแบบ ออกมานะครับ โดยใช้วิธีอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ อ่าเข้าใจไหม อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่าการการที่ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับของเก๊ของเก๊ณปัจจุบันที่ส่วนใหญ่ที่ทำออกไปมันก็จะพิสูจน์ว่า น้ำขมิ้นไม่เปลี่ยนสีนะครับ เพราะเขาทำได้อ่าคุณคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการที่จะใช้น้ำขมิ้นต่อไปนะครับมันก็ไม่สามารถจะพิสูจน์พระสมเด็จได้นะครับเพราะว่ามันหนีไม่พ้นพวกที่ทำเลียนแบบนะครับ อ่าเข้าใจเหตุผลที่ผมบอกไหมครับ อ่า การเก๊พระสมเด็จนะครับมันมีหลายแบบหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดยางซิลิโคนออกมาหรือว่าจะเป็นการแกะจากหินลับมีดนะครับซึ่ง เวลา ในประวัตินะครับมีการแกะ มีการทำจากสิ่งไหนนะครับไม่ว่าจะแกะจากหินลับมีดหรือว่าจะเป็นการแกะจากอะไรก็ตามที่ได้ประวัติมานะครับคนเก๊เขาก็ทำตามสิ่งนั้นนะครับไม่ไม่คือตำหนิพิมพ์พวกนี้นะครับมันถูกลอกเลียนแบบและพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของเนื้อพระสมเด็จนะครับเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งนะครับคุณให้ให้คุณพยายามศึกษาเรื่องเนื้อพระและมวลสารในเนื้อพระสมเด็จให้เยอะๆนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันสามารถมันสามารถเลียนแบบได้จริงแต่ว่ามันสามารถจับได้นะครับมันมันจะมันจะ มันจะจับได้แล้วก็เก๊ค่อนข้างจะยากสำหรับคนที่ศึกษาเรื่องเนื้อพระนะครับส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงอะไรพวกนี้มันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สามารถเขาแกะได้จริงๆนะครับ เอ่อเรื่องเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับมันมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆเน้นเน้นนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่สะสมพระสมเด็จอยู่นะครับให้ศึกษาเรื่องเนื้อเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องเนื้อเน่าเรื่องลักษณะการเปลี่ยนแปลงภายในเนื้อนะครับว่าอะไรสิ่งไหนนะครับว่ามันจะมันบ่งบอกถึงอายุของพระได้นะครับอะไรที่อะไรที่ไม่ใช่อายุของพระนะครับอันเรื่องนั้นมันก็แค่รับรู้ไว้แล้วก็คือ คือคือเรียนรู้ไว้แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการพิสูจน์ว่าเรื่องเก๊หรือแท้เรื่องอายุเรื่องเก๊หรือแท้ของพระสมเด็จนะครับอย่างพิมพ์ตำหนิพิมพ์ทรงนี่มันก็แค่ค่านิยมนะครับค่านิยมในในวงการที่จะเล่นกันเล่นหากันสำหรับคนที่ เล่นตำหนิพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวไหนนะครับขอย้ำมันมีทุกแบบที่คุณต้องการเรื่องตำหนิพิมพ์นะครับส่วนเรื่องเนื้อส่วนส่วนเรื่องเนื้อนะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาและความความที่มัน ความเปลี่ยนแปลงของเนื้อถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับอย่างอย่างถ้าเกิดเป็นพระสองคองเนี่ยมันก็ต้องมีไขกู่นวลเทาสิ่งสิ่งสิ่งนี้นะครับมันก็สามารถช่วยเพื่อนๆดูได้ว่ามันแท้หรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเน่า ที่ผมย้ำบ่อยๆเนื้อเน่าเรื่องไขกู่นวลเทาอะไรเงี้ยเป็นเป็นพระสองคองเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆมีความกระจ่างมากขึ้นนะครับคือนอกเหนือจากพิมพ์ทรงตำหนิพิมพ์นะครับเพื่อนๆส่วนเรื่องพระสมเด็จนะครับซึ่งมีมีการเก๊ทำมานานแล้วก็คือมีหลายลักษณะอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นตำหนิจุดไม่ว่าจะเป็นการลอยรอยปาดรอยตัดอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งมันมีทุกแบบทุกแนวนะครับมีมานานแล้ว จำนวนพระจำนวนจำนวนพระนะครับจำนวนพระสมมุติเพื่อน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 เห็นลักษณะใดลักษณะหนึ่งอย่างตำหนิพิมพ์อย่างเงี้ย อ่ามันมีเยอะ ถ้ามันมีเยอะแสดงว่ามันไม่ใช่คือจำนวนก็สามารถบอกได้นะครับอย่างซื้อเพื่อนๆซื้อสามร้อย ห้าร้อยแล้วมันมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจำนวนนี้มันก็เป็นการสิ่งเป็นจำนวนที่บอกได้ว่ามันเก๊หรือแท้ถูกไหม อ่าถูกไหมนอกเหนือจากนอกเหนือจากการที่ไปพิจารณาเรื่องเนื้อแล้วจำนวนพระ จำนวนพระอย่างเพื่อนๆเนี่ยเก็บมาเป็น อ่ามีทุกแผงลักษณะแบบนี้มีทุกแผงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมเรื่องของจำนวนอันนี้คือเรื่องของจำนวน อ่าเรื่องของจำนวน คือจำนวน จำนวนพระมันก็สามารถสามารถบอกเพื่อนๆได้ว่ามันมันเก๊หรือแท้ อ่า ไม่ใช่ว่าแค่เนื้อพระอย่างเดียวแค่จำนวนด้วยนะครับ อ่า ส่วนเกรดนะครับเกรดในการในการที่เขาทำพระออกมานะครับมันมันมีมันมีแบบหลายเกรดนะครับเกรดแบบ อ่าแบบเหมือนมากที่แบบว่าในวงการที่มีคนมีชื่อเสียงเอามาใช้มันจะมีเกรดของมันอยู่นะครับพวกนั้นต้นทุนราคาหลัก ต้นทุนผลิตนะครับราคาหลักร้อยนะครับ อ่าแต่เขาซื้อก็ซื้อหลักพันแต่เขาไปขายหลักแสนหลักล้านซึ่งมันมีจริงนะครับพระสมเด็จที่สร้างมาแล้วอ่ามันเข้าตำหนิจุดทุกจุดเนื้อหาเข้า แล้วอาศัยการมีชื่อเสียงของตัวเองหน่อยมาขายเงี้ยมันมีจริงๆนะครับพระสมเด็จเก๊ลักษณะแบบเนี้ย อ่าส่วนที่อยู่ตามแผงพระทั่วไปนี่มันมันมีเกรดหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกนะครับว่าการดูพระสมเด็จนะครับ อืมให้เน้นเรื่องเนื้อพระนะครับ เรื่องเนื้อพระแล้วเรื่องการพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นชันนี่คือผมขอยืนยันว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับเพราะมันมีการแก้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 ด่างได้อย่างที่ผมบอกนะครับอ่าเนื้อหาสาระคลิปนี้มันคงจะ อ่าไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับคือคือแค่พูดอยากอ่าอยากจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าการพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นชันนะครับมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับเพราะว่าของเก๊ทำได้ออกมาแล้วก็สามารถทำให้น้ำขมิ้นชันไม่เปลี่ยนสีได้นะครับ อ่า คือเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไออย่างที่คน อ่าขอพูดถึงเรื่องคนที่ว่าซื้อโชว์นะครับ อ่าซื้อโชว์ท่าน อ่าบางบางท่านนะครับบางบางท่านก็ยังคอมเมนต์มานะครับว่าการซื้อโชว์เนี่ยคือผมบอก มาหลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับการซื้อโชว์นะครับว่ามันมันไม่จริงหรอก การซื้อโชว์นะครับ เขาก็แค่ซื้อโชว์นะครับไม่ได้ว่าซื้อจริงนะครับ อ่าในความหมายในในความหมายเนี่ยคือเขาซื้อโชว์ก็คือซื้อซื้อโชว์จริงซื้อโชว์ไม่ได้ซื้อจริงหมายความว่าคุณมีเหมือนเขาเขาก็ไม่ได้ซื้อคุณนะครับ อ่ามันมันพิสูจน์ได้นะครับ อ่าเขา คือเขาบอกว่า อ่า คือทำเหมือนว่า พระนี่หายากอะครับ ทำเหมือนพระหายากแต่จริงๆแล้วคุณลองดูนะครับถ้าพระหายากคือของหรือไม่ของขาดเงี้ยของมันไม่มีของมันขาดแคลนน่ะ มันจะต้องไม่มีพระเลย คุณเข้าใจความหมายไหมว่าของขาดอ่ะของขาดมันก็คือไม่มีของ อ่าถ้าพระแท้มันหายากมันไม่มีของเลยเขาจะต้องไม่มีพระเลยที่ศูนย์พระมันก็ต้องไม่มีพระถ้าเกิดมันขายได้ดีจริงๆนะครับ แต่นี่มันขายไม่ได้มันมันไม่ได้ขายดีจริงไม่ได้ขายดีขนาดนั้น อ่าทุกคนทุกศูนย์มันก็ยังมีพระ ล้นล้นตู้ล้นศูนย์อยู่ทุกศูนย์นะครับมันไม่ได้ว่าของขาดของหายากไม่ใช่เลยไม่ใช่ว่าต้องมาหากับชาวบ้านไม่ต้องไม่ใช่ว่าต้องมาเปิดตั้งโต๊ะรับเช่า เพราะหาของ ของมันขาดหายากอะไรงี้คือไม่ใช่คือเพื่อนๆก็สามารถคิดได้นะครับคือผมพูดลักษณะแบบเนี้ย มาหลายคลิปแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ อ่ามันไม่ใช่มันก็แค่ซื้อซื้อโชว์เฉยๆก็คือไม่ได้ซื้อจริง อ่าถ้าของมันขาดจริงๆของมันขาดของไม่มีของแท้มันไม่มีมันขาดแคลนมันขายดีจริงๆมันจะต้องไม่มีของ จริงไหมอย่างนี้อย่างอย่างที่ศูนย์นี่ยังมีของเต็มตู้เลยนะครับอ่าแล้วแต่ละคนแต่ละแต่ละศูนย์นี่คือของเต็มไปหมดเลยนะครับคุณเห็นไหมว่าของไม่ได้ขาด อ่าแล้วมันก็ไม่ได้ขายดีมากมายขนาดนั้นนะครับ มันก็แค่การแสดงให้คุณเล่นตามแค่นี้เอง อ่า คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคือแค่มาบอกแค่นี้ครับคืออ่าเนื้อหาสาระมันก็แค่เรื่องของน้ำขมิ้นชันนะครับซึ่งไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าในอดีตจะมีการใช้มาแต่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับมันมีการแก้ด่างได้ แล้วพระสมเด็จก็เก๊มานานแล้วก็ก็ ก็เรื่องของเรื่องตำหนินะครับเรื่องของตำหนิเรื่องของรูปลักษณ์อะไรพวกนี้คือมันมันเก๊ได้หมดส่วนเรื่องเนื้อส่วนเรื่องเนื้อถ้าเกิดเพื่อนมีความสงสัยว่าเนื้อลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่เพื่อนเก็บอยู่ อ่ามัน อ่ามันเก๊หรือไม่ อ่าหรือว่ามันแท้หรือยังก้ำกึ่งอยู่จำนวนนะครับมันสามารถบอกเพื่อนๆได้ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆซื้อแล้วมันมีมาตลอดไม่ใช่นะครับ ต้องสังเกตดูต้องต้องอ่ามีมีความสังเกตมีคนเป็นคนช่างสังเกตนะครับ ว่าที่ตรงนี้มีตรงนั้นมีตรงนู้นมีอย่างเงี้ยแล้วมันมีมาตลอดเงี้ยแสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว อ่า อ่าหวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ อ่ายังค้างแคลงใจเรื่องของน้ำขมิ้นนะครับในการพิสูจน์พระสมเด็จนะครับขอยืนยันนะครับไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ อ่าเพราะมันมีการแก้ด่างนะครับแล้วนำมาผลิตพระเลียนแบบอยู่ อ่าณ ณทุกวันนี้ก็ยังผลิตอ่าออกมาจำหน่ายในท้องตลาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอ่าไปเพื่อนๆสามารถนำไปพิสูจน์ได้นะครับเอาไปเอาไปใช้ขมิ้นทาดูมันก็จะมีที่ที่ว่าน้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับ เต็มไปหมดนะครับ คือมันไม่สามารถใช้ได้แล้วครับ อ่า หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ